แม่ฮ่องสอนครับ
เหนือ
อ๋อแม่ฮ่องสอน
ที่โรงเรียนเป็นยังไงคะเขาเขาให้เราไว้ผมอะไรยังไงเขาบังคับไหมตามกฎเกณฑ์หรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ เอาบังคับตามกฎเกณฑ์ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
กฎเกณฑ์
ก็คือไว้
เป็นโรงเรียนรัฐบาล
นี้คือยังไงต้อง
อืมไว้ผมเกรียน
ครับ
เกรียน
เหรอ
อ่าใช่แล้วครับ
แล้วผู้หญิงอะคะ
ผู้หญิงก็คือตัดไว้ที่ติ่งหูอะครับใช่ประมาณนั้นเลย
อ๋อคืออย่างนี้แสดงว่าผู้หญิงห้ามไว้ผมยาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อื
ทั้งมต้นและ
ม
ก็คือให้มาปุ๊บก็ตัดเลยถ้าเกิดมปลายก็จะให้ไว้ยาวลงมาได้อีกหน่อยหนึ่งครับ
มปลายเนี่ยนะฮะ อ๋อ
อืม
ยาวยาวอีกหน่อยนี่คือประมาณไหนเลยเลยต้นคอได้ไหมครับ
คือ
สามารถรวบได้
ไม่ได้ครับเลยไม่ได้ครับ
อ๋อคือยาวกว่าติ่งหูแต่ไม่สามารถรวบเป็นหางม้าหรือถักเปีย
อ๋อ
อ๋
ได้
อ่า
ใช่ครับ
อ
ครับมีเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ที่โรงเรียนเป็นชมรมนาฏศิลป์อะไรแบบนี้ไหมเพราะว่าถ้า
อ้ามีครับมีครับ
ก็คือไว้ผมยาวได้ถูกไหม
มี ใช่ไว้ผมยาวได้ครับมันมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ
อืม
เอ่อเหลื่อมล้ำทางสังคมไปเลยครับคือเขา
อ่
โอ้
จะมีสิทธิที่
า
โห
มากกว่าเรามันไม่เท่าเทียมกันอย่างเงี้ยครับ
อ่ะใน ในในฐานะที่เอ่อเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วมองผู้หญิงแบบ
อืม
ครับผม
นี้เนี่ยผู้หญิงผมยาวผมสั้นแบบไหนดูดีกว่ากันฮะ
ผมว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่ รูปร่างหน้าตาด้วยอะครับ
อ่า <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะ
ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวทรงผมนะ
อ่า
ทรงผมไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยอะไรนะ
ครับครับผม
ค่ะแต่ถ้าเกิด
เออ
ก็คือบางคน
ว่ามองในมุมมองของของน้องเอง
บางคนอาจจะเหมาะกับผมสั้นผมยาวอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ
อืมแล้วในมุมมองของน้องเองมีความรู้สึกกับกฎเกณฑ์นี้ยังไงคือรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กต้องตัดผมเกรียนหรือว่าผู้หญิงต้องผมสั้นผมยาวหรือจริงๆแล้วมีสิทธิเสรีภาพที่จะคิดกันได้
อืม
ใช่ครับคือจริงๆเรามีสิทธิเสรีภาพในตรงนี้เพราะว่าการบังคับตรงนี้เนี่ยมันจะ
อืม
ไปขัดต่อรัฐธรรมนูญหมวดที่สามอะครับ
อืม
มาตราที่ยี่สิบแปดว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนั่นเองครับ
อืม
อื
อ
ม
ื
ใช่
เป็นยังไงล่ะคุณ
ม นะ
แสดงว่าก็ติดตามกฎหมายมาเหมือนกัน
อืม
นะฮะอ่ะมันอันนี้อันนี้น้องเอ่อธิปไต
ใช่ครับ
ค่ะ
ยมปลาย
มปลายม
ถามน้องมต้นกลับไป
ใช่ครับ
อ่ะ
ถามน้องมต้นน้องนนทที
นนททีค่ะ
นะครับ นนทที
นนททีครับ
ครับ
ยังไม่หลับนะครับ
<laughs> ถามกันหน่อยดีกว่า